fovefood Presents เจ๊ไฝนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยคุ้มค่าไหมที่จะไปกินหรือเปล่าแล้ววันนี้นะคะคือที่กลับมาทำเนี่ย เพราะว่าวันนี้เจ๊ไฝได้เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ best restaurant in the world ได้มิชลินไปแล้ว แล้วตอนนี้ได้ top ห้าสิบ ของโลกด้วย ก็วันนี้ก็ไปกินมานะคะ ช่วง ห้าโมงเย็น ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปกินสำหรับอาหารเย็น แล้วก็ไม่มีคิวเลย พอถึงสักหกโมงกว่าอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคิวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปตั้งแต่ประมาณห้าโมง ช่วงตอนกลางวันที่ได้ยินมาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีคิวเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากวันนี้ไปคนก็อาจจะเริ่มแห่กลับไปกินอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะคิวก็อาจจะยาวนิดนึง สิ่งที่ทุกคนต้องไปแล้วก็กินเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือไอ้ตัวไข่เจียวปู เพราะให้ปูเยอะมาก คือมานั่งลองดูแล้วนะ คำนวณไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดนะคะ คิดว่าเขาน่าจะใช้ปูประมาณแบบสามตัว ซึ่งตอนนี้ไอ้ไข่เจียวปูเนี่ยราคา หนึ่งพัน บาท แต่คือมันให้ปูเยอะมากจริงๆอะแล้วก็ไข่ไม่รู้กี่ฟอง ไข่อาจจะสักแบบสามฟองอะไรอย่างเงี้ย แต่ปูคือโคตรแน่นข้างในคือแน่นมาก คือถ้าไปครั้งแรกมันก็เป็นอะไรที่แบบต้องสั่งอะไม่สั่งแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ไปเจ๊ไฝป่ะ ก็ต้องสั่งไข่เจียวปูเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ไปรอบโดยส่วนตัวแล้วนะ ก็คือถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่าถ้าไปรอบสองหรือรอบสามเนี่ย ก็คงจะไม่ได้สั่งไข่เจียวปูมากิน เพราะว่าพันบาทอะ <laughs> แต่ไปรอบแรกเนี่ยต้องกินแน่นอน หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่อร่อยเนี่ยก็คือสั่งผัดขี้เมา เส้นใหญ่ผัดขี้เมาทะเลค่ะ คืออาหารที่เนี่ยเผ็ดกำลังพอดีไม่เผ็ดมากจนเกินไป แล้วก็สำหรับคนไทยก็ยังถือว่าจัดจ้าน แล้วก็เส้นใหญ่ขี้เมาทะเลเนี่ยคือกุ้งตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่เนื้อโคตรแน่น คือวัตถุดิบเขาคือมันแบบที่สุดแล้วจริงๆ มันแบบกุ้งใหญ่ปลาหมึกใหญ่อาหารแบบของทะเลนี่คือสดทุกอย่างจริงๆ แล้วก็ชามนี้เส้นใหญ่เนี่ยห้าร้อยบาท เส้นใหญ่ผัดขี้เมาอร่อยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจานที่น่าจะราคาเกือบจะถูกที่สุดในร้านมั้งห้าร้อยบาทเนี่ย จากนั้นที่สั่งอีกอย่างนึงก็คือเป็นสั่งต้มยำค่ะ ไปกันแค่สองคนก็เลยสั่งได้แค่ประมาณสามอย่าง แล้วก็ก็กินหมดนะ ต้มยำเนี่ยก็รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจเครื่องแน่นมาก ที่เหลือเนี่ยก็ลองบอกกันหน่อยละกันค่ะ ถ้าใครกินอย่างอื่นแล้วก็แนะนำว่าให้ไปกินอะไรอีก แต่ว่าที่สามอันที่สั่งไปเนี่ยคือรวมทั้งหมดสามอย่างเนี่ย สองพันสามร้อย กว่าบาท เพราะว่าต้มยำเนี่ยราคาแปดร้อยบาท ก็กินอิ่มมากๆ ถ้าจะไปจริงๆอ่ะไปกันมากกว่าสองคนหน่อยมันก็จะได้ลองหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าตกแล้วก็คนนึงไม่น่าจะต่ำกว่าพันหนึ่งถ้าไปที่ร้านเจ๊ไฝนะคะ